จริงๆมันสักประมาณพอคลินิกปิดสักประมาณเดือนครึ่ง2เดือนที่เราไม่ได้กินยา เราไม่ได้ไปเลเซอร์เลย มันเกิดอาการผมร่วง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JustinB Channel ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ วันนี้แบงค์จะมา review หลังจากไปปลูกผมมานะครับ ก็ต้องบอกว่าหลายเดือนมากๆแล้ว น่าจะเป็นปีแล้วนะครับ ที่แบงค์ไปปลูกผมมา แต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปปลูกผมเลย ก็มีหลายๆคอมเมนต์ที่ พิมพ์เข้ามาใน YouTube นะครับว่าอยากจะเห็นจังเลยว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ปลูกผมแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาโชว์นะครับว่าปลูกผมแล้วเป็นยังไงบ้าง มีปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็ไปทำอะไรมาเพิ่มหรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่าเคสของแบงค์นะครับ เป็นเคสที่ตอนที่เรากำลัง follow อยู่อะตอนที่เรากำลังต้องไปเขาเรียกว่าต้องไปเลเซอร์อยู่ทุกๆ2อาทิตย์แบบนี้ครับ มันมีเหตุการณ์ที่ต้องปิดคลินิก ตอนที่รัฐบาลสั่งปิดคลินิกหลายๆคลินิกเนี่ยแบงก์ก็คลินิกที่แบงก์ไปทำเขาก็ต้องปิดเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยพอปิดคลินิกเนี่ยมันเอฟเฟกกับผม มันทำให้ตอนแรกอะมันก็ไม่เท่าไหร่ แต่พอยาเราหมด เราไม่ได้ไปเลเซอร์เป็นประจำ มันเกิดเอฟเฟกขึ้น ทีนี้เอฟเฟกยังไงบ้าง เดี๋ยวแบงค์เล่าให้ฟังครับ ไปดูกันเลย โอเค กลับมาแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าแบงค์เล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนนะครับ ช่วงที่แบงค์ทำนะครับผมหลังจากทำเนี่ยแน่นอนว่าช่วง 6 เดือนแรกเนี่ยมันจะมีการ follow up เนอะว่าเป็นยังไงบ้างหลัง คือต้องบอกว่าอธิบายแบบนี้ 1 เดือนแรกต้องดูแลผมหลังจากทำนะครับ ภายใน 1 เดือนแรกเนี่ยต้องไปหาเขาบ่อยๆนะครับ ก็ตามที่คุณหมอนัดแหละ ต้องดูแลผมดีมากอย่างที่เคยทำคลิปเข้าไปเนอะ14 วันนะครับผมที่ต้องดูแลแล้วก็อีก 2 อาทิตย์เนี่ยก็คือต้องดูแลดีมากๆนะครับ ทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องไปหาเนี่ย2อาทิตย์ครั้ง ใน 2 อาทิตย์ครั้งเนี่ยมันก็จะมี ทำอะไรบ้างก็คือจะมีการไปเลเซอร์ผมก็จะเป็นเลเซอร์แสงสีแดงนะครับแบงค์ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร แล้วก็ถ่ายให้ไม่ได้ เพราะว่าแน่นอนมันเป็นความลับทางการแพทย์เนอะทุกๆเดือนนะครับจะมีการฉีดที่เขาเรียกว่าเป็นฉีดพลาสมานะครับพลาสมาเนี้ยจะเป็นพลาสมาที่เขาเรียกว่า PRP ก็คือนำเลือดของเราเจาะเลือดของเราเนี่ยนำไปปั่นในเครื่องให้เป็นพลาสมานะครับแล้วก็ฉีดกลับเข้ามาในหัวนะครับก็ต้องบอกว่ากระบวนการนี้ก็จะเจ็บนิดนึงก็คือเขาจะเอาเข็มมาฉีดเข้าตรงหัวเลยก็คือฉีดทั่วๆหัวเลยนะครับทำไมถึงเลือกเป็นพลาสมาทำไมถึงไม่เลือกเป็นวิตามินเพราะว่ามันมีหลายแบบมีวิตามินก็มีพลาสมาก็มีนะครับ ก็ต้องบอกว่าพลาสมาจากที่คุณหมอแนะนำพลาสมาดีกว่านะครับก็คือในเรื่องของการบำรุงรากผมการบำรุงเส้นผมหนังศีรษะอะไรประมาณนี้คุณหมอว่าเลือดของเราเองนี่แหละเป็นอาหารบำรุงผมที่ดีที่สุดนะครับก็เลยตกลงเลือกพลาสมาไปแต่ว่าก่อนที่จะวันที่จะไปทำพลาสมาเนี่ยก็คือจริงๆแล้วก็ควรจะงดของมันของทอดหรือว่าพวกแอลกอฮอล์อะไรแบบนี้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าการที่เลือดเราอะ มีไขมันสูงอยู่ในเลือดนะครับเวลาเราเจาะปุ๊บเขาไปปั่นมาเลือดเราจะข้น หรือว่านอนไม่พอเงี้ยเลือดเราจะข้นถูกต้องไหมเหมือนเวลาเราไปให้เลือดน่ะเลือดข้นเขาก็ไม่ให้เลือด หรือว่าไขมันหรือว่าค่าอะไรสูงเกินไปเขาก็ไม่ให้เราให้เลือดถูกต้องไหมเหมือนกันครับเราต้องทำเลือดให้ของเราหรือร่างกายของเราก่อนวันที่เราจะไปทำพลาสมาเนี่ยสักวันหรือ2วันให้มันใสที่สุดเท่าที่จะใสได้จริงๆเขาไม่ที่คลินิกที่แบงค์ไปทำเขาไม่ได้เคร่งขนาดนั้นแต่จริงๆแล้วมันควรจะต้องเป็นแบบนั้นนะครับก็คือทำให้สุขภาพดีอะเราเตรียมตัวไปให้พร้อมก่อนที่จะพลาสมาไม่อย่างนั้นก็เหมือนเราเอาไขมันอะฉีดเข้าหัวมันก็ไม่ได้อะไรดีไม่ดีอักเสบอีกถูกต้องไหมฉะนั้นเนี่ยก็คือดูแลตัวเองนะครับไปฉีดพลาสมาของแบงค์ฉีดเดือนละ1ครั้งนะครับแบงค์ซื้อไป3เข็มนะครับ4เข็มเข็มแรกเนี่ยจะเป็นวันที่เราไป follow up หลัง2อาทิตย์แล้วน่าจะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ผ่านไปอีก3เดือนก็คือเดือนละเข็มเนาะครบ1เดือนก็ไปฉีดครบ1เดือนก็ไปฉีดนะครับซื้อไป4เข็มนะครับ แล้วก็พอหมดปุ๊บแต่แน่นอนช่วงนั้นก็ยังทานยาที่คุณหมอแนะนำให้อยู่นะว่าเพราะในยาเนี่ยก็จะมีตัว ไมน็อกซิดิลนะครับเดี๋ยวแบงค์หยิบให้ดู โอเคก็ต้องบอกว่ายาเนี่ยมันจะมีจริงๆของที่เป็นคลินิกของที่คุณหมอที่แบงค์ไปทำมานะครับ แบงค์มียา1ตัวแค่1ตัวเท่านั้นนะแล้วก็เขาจะมีครบเลยทั้งไมน็อกซิดิลทั้งไบโอตินแล้วก็สารอื่นๆ zinc อะไรพวกนี้ที่เหมือนกับทางคลินิกเขาผสมมาแล้วอะว่าโอเคเนี่ยเป็นสารที่จำเป็นที่ไว้ดูแลคนไข้นะครับผมหรือว่าคนที่มาปลูกผมเนาะกินตัวเดียวได้เลยนะครับวันละเม็ดเท่านั้นแล้วก็เป็น เขาก็จะแนะนำแชมพูของเขาแต่ว่าโอเคแบงค์ไม่ได้ใช้แชมพูเขาเนอะแบงค์ใช้แชมพูของตัวเองครับ ก็ถือว่าโอเคแหละมันไม่ได้แบบคือมันเป็นแชมพูดูแลผมปกตินะครับหรือบางทีก็ใช้แชมพูปกติได้เลยธรรมดาได้เลยนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้ fix เขาแค่เหมือนกับเสนอเท่านั้นเองเนาะแล้วก็ พอยาแบงค์ก็ซื้อมาเรื่อยๆแล้วก็เป็นซื้อตัว PRP ใช่ไหมครับตัวเป็นตัวพลาสมา อ่ะทีนี้ก็ฉีดมาเรื่อยๆกินยามาเรื่อยๆนี่คือตัวส่วนเนี้ยพอยาหมดแล้วช่วงที่ล็อกดาวน์ช่วงที่คลินิกปิด แบงก์ก็ไม่ได้กินยาพอแบงก์ไม่ได้กินยาเนี่ยบอกก่อนว่ามันมีเอฟเฟกต์ตรงว่า จริงๆมันสักประมาณพอคลินิกปิดสักประมาณเดือนครึ่ง2เดือนที่เราไม่ได้กินยา เราไม่ได้ไปเลเซอร์เลย มันเกิดอาการผมร่วง ผมร่วงจริงๆผมร่วงเยอะมากผมร่วงจนน่าตกใจว่าเฮ้ยทำไมผมร่วงแต่ไม่ใช่แบบอารมณ์แบบร่วงแบบหัวล้านเป็นกำแบบที่แบบคนหลายคนเจอแบบดึงออกมาโอ้โหเป็นกำไม่ใช่แบบนั้นแต่มันจะร่วงถี่ๆร่วงบ่อยๆจนเรารู้สึกได้ว่าผมเราร่วงเยอะเกินไปแล้ว ไม่ได้หลุดออกมาตามมือสางผมเนี่ยไม่หลุดแต่ถ้าสะบัดสะบัดหรือว่าสระผมเนี่ยมันก็จะเห็นว่าโอเคมันมีการร่วงหล่นออกมาซึ่งมันก็ต้องว่า สะเทือนใจในระดับหนึ่งสำหรับเราที่ไม่เคยผมร่วงมาก่อนแล้วเราเพิ่งไปทำปลูกผมมาด้วยประมาณแบบไม่ถึงปีใช่ไหมเราก็แบบโอเครู้สึกแบบโอเคเริ่มไม่สบายใจแล้วว่าเอ้ยผมเราร่วงแต่เราไปหาหมอไม่ได้เพราะหมอปิดคลินิก ทีนี้อ่ะเราก็เลยไปหาซื้อยาทานเองนะครับก็แน่นอนเราเคยหาข้อมูลมาแล้วนี่ใช่ไหมว่า minoxidil ไบโอติน zinc หลักๆนะครับหรือว่ามันจะมีอาหารเสริมหลายๆยี่ห้อที่เขาทำเฉพาะ hair โดยเฉพาะบางอันก็เป็น hair nail อะไรแบบนี้ผมเล็บผิวอะไรอย่างนี้มันก็จะรวมๆกันไปนะครับส่วนอันนี้เป็นตัวที่แบงค์ซื้อมาเพิ่มเติมนะครับก็คือ minoxidil ที่แบงค์ไปซื้อมาจากร้านขายยานะครับผม1เม็ดเนี่ยชื่อว่ายี่ห้อก่อนนะเรียกว่าชื่อว่า Loceryl Forte นะครับ Loceryl Forte 1 เม็ดเนี่ยจะมี minoxidil 10 มิลลิกรัมแต่แบงค์เนี่ยต้องการแค่ 2.5 มิลลิกรัมโอเคนะครับ 2.5 มิลลิกรัมเนี่ย เป็นปริมาณที่เขาเรียกว่าพอเหมาะนะครับกับการดูแลเส้นผม เคยไปถามคุณหมอว่าเฮ้ย10 มิลลิกรัมเนี่ยมันมากเกินไปไหมพอแบงค์เคยกิน1เม็ดไปเลยแบบรู้สึกอยากจะได้สารแบบเยอะๆเงี้ยอยากจะอัดเข้าไปสุดท้ายมึนหัวตื้อนะครับรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายเลยไปถามคุณหมอว่าเอ้ย กินอย่างเงี้ยแล้วมันตื้ออะหมอมันคืออะไรหมอบอกอ๋อจริงๆ minoxidil เนี่ยนอกจากมันจะช่วยเรื่องผมแล้วในปริมาณน้อยๆช่วยเรื่องผมแต่ถ้ามากเกินไปมันคือยาที่ลดความดันโลหิตสูงชนิดรุนแรงนี่ตรงนี้เขาก็บอกว่าเป็นรักษาความดันโลหิตสูงชนิดรุนแรงนะครับแต่จริงๆยี่ห้อนี้เนี่ยเขาก็มีเป็นแบบ5มิลลิกรัมเหมือนกันนะ เขามี5มิลลิกรัมเหมือนกันแต่ว่าตอนที่มันไปซื้อมันหมดไงมันเหลือแต่10มิลลิกรัมมันก็โอเคอะไม่ได้แล้วต้องการเดี๋ยวนั้นแล้วก็เลย10มิลลิกรัมมาแล้วมาหั่นเอา ทีนี้เนี่ยพอต้องการ 2.5 มิลลิกรัมมันก็เลยหั่นเป็น4ส่วนนะครับมันก็จะเป็นเม็ดขาวๆนี่ จะเป็นในถุงก็จะเป็นเม็ดขาวๆเห็นไหม โฟกัสแล้วนี่ครับจะเป็นเม็ดขาวๆแบบนี้แบงค์ หั่นครึ่งนะครับต้องบอกว่ามันเยอะมากแล้วมันถูก <laughs> ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าอันเนี้ยมันก็พอจะคุ้มอยู่นะครับเพราะว่าอันนี้กระปุกละไม่เท่าไหร่เองอะหลักร้อยอะหลักร้อยนะครับยาที่ไปซื้อคุณหมอมา1เม็ดแล้วก็กินได้1เดือนเนี่ยกระปุกละพันกว่าบาทอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีครบทุกอย่างมันไม่ต้องกินหลายเม็ดไงมันพันกว่าบาทอันนี้กระปุกนึงหลักร้อยอย่างเงี้ยแล้วก็ไปซื้อไบโอตินนะครับแล้วก็ตัว zinc รวมกันเนี่ยมาเพิ่มด้วยนะครับตอนนั้นกินของ Mega We Care ก็คือ หมดไปแล้วนะครับอ่ะทีนี้เกิดอะไรขึ้นหลังจากผมร่วง แล้วไม่ได้ไปหาหมอแบงก์ก็เลยรอจนกว่าช่วงที่คลินิกเปิดก็เลยไปที่คลินิกเดิมนะครับผมแล้วก็ไปเลเซอร์ปกติเขาเปิดให้ไปเลเซอร์ได้ละก็ไปเลเซอร์ปกติแล้วก็ไปสอบถามคุณหมอคุณหมอครับมีอาการผมร่วงหมอเขาก็ทำสางผม สางฟืดสางฟืดสางฟืดประมาณ 4-5 ทีแล้วก็บอกว่าโอ้ ไม่มีผมติดมานะครับอะไรอย่างเงี้ยก็แบบผมไม่ได้แบบร่วงหนักขนาดนั้นนะครับ แบงก์ก็โอเคอ่ะครับผมไม่ได้ร่วงหนักขนาดนั้นแต่มันร่วงมากกว่าปกตินะครับเขาบอกโอเคถ้ารู้สึกไม่สบายใจนะครับก็เหมือนทางคลินิกเขาก็มี service พิเศษสำหรับคนที่ถูกหยุดไปชะงักการรักษาไปในช่วง ที่ต้องปิดคลินิกนะครับเขาก็เลยให้เป็นวิตามินมาฟรีเพิ่มอีกประมาณ 5 หรือ 6 ครั้ง ประมาณเนี้ย5 หรือ 6 ครั้งเนี่ยแหละ แบงค์จำไม่ได้ค่อนข้างใจดีเพราะว่าวิตามินของเขาเนี่ยปกติแล้วมันเข็มละประมาณ 2,000 ประมาณ 1,000 กว่าบาท 2,000 อ่ะเขาให้5 ครั้งก็เหมือนแถมเป็นหมื่นอ่ะแบงค์ก็อู้ดีจังเลยแถมของเป็นหมื่นเนี่ยแบงค์ก็เลยโอเคอ่ะแถมฟรีด้วยแบงค์ก็เลยโอเคอ่ะได้ก็คือมาฉีดเพิ่มบำรุงแต่แบงค์ก็รู้สึกว่า ไอตัว PRP ของเราอ่ะเราฉีดครบแล้วแล้วมันอ่ะเห็นผลที่สุดแต่ถามว่าเราจะไปซื้อเพิ่มมันแพงมาก มันแพงขนาดไหนประมาณสรุปแล้วแบงค์ต้องเสียประมาณเกือบครึ่งแสนอ่ะ10 เข็มอ่ะ 40,000 กว่า 50,000 ประมาณเนี้ยแบงค์รู้สึกหู เราเสียเงินกับค่าปลูกผมอ่ะไปเป็นแสนแล้วนะแล้วเรายังต้องมานั่งเสียค่าฉีดเนี้ยบำรุงอีกทุกเดือนเนี่ยอีก 5-6 หมื่นเลยเหรออีก 4-5 หมื่นเลยเหรอรู้สึกแบบแล้วยาเราก็ซื้อมาตลอดด้วยนะกระปุกละพันเกือบ 2,000 อ่ะกับซื้อมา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 อย่างเงี้ยประมาณ6 เดือนแรกเราซื้อตลอดเลยก็คือเราก็เสียเป็นหมื่นแล้วถูกต้องไหม PRP อีก3 เข็มนั่นก็ประมาณ เป็นหมื่นแล้ว 2-3 หมื่นประมาณนี้นะครับมันก็คือเสียไปหลายตังค์มากๆแล้วอ่ะมันก็เลยแบบโอเคมันค่อนข้างแบบสูงเกินไปมันก็เลยมันต้องมีสิก็เลยไป search หาในเน็ตดูว่ามันมีคลินิกไหนไหมคุณหมอไหนไหมที่ ฉีด PRP ให้เราหรือฉีดพลาสมาให้เราในราคาที่ถูกกว่าคลินิกเดิมไม่ใช่คลินิกเดิมไม่ดีดีมากจริงๆถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะดูแลคลินิกเดิมแหละแต่ต้องบอกว่ามันไม่แบงค์คือต้องบอกว่าช่วงโควิดด้วยแล้วก็แบงค์รู้สึกแบบ support ไม่ไหวในขณะนี้นะครับมันแพงเกินไปก็เลยไป search หาดูก็เลยมาเจอกับที่ใหม่นะครับผมชื่อว่า Kesa clinic Kesa clinic เนี่ยต้องบอกว่าแบงค์ค่อนข้างประทับใจว่าแบงค์ไปซื้อตอนแรกแบงค์ตั้งใจจะไปซื้อ PRP กับเขาก็คือพลาสมาแต่เขามีนวัตกรรมใหม่ ที่เข้มข้นกว่า เจ็บตัวน้อยกว่า แล้วก็ค่อนข้างดีกว่า เขาเรียกว่าเป็น PRF ก็คือเป็นพลาสมาเหมือนกัน เจาะเลือดในปริมาณเท่ากัน process เหมือนกันทุกอย่าง แค่มันจะใช้เครื่องที่แตกต่างกัน หรือว่ากระบวนการสักอย่างที่มันแตกต่างกันทำให้ใช้เลือดเราอะน้อยกว่าปกติ แล้วก็ได้เห็นผลมากกว่าแบงก์ก็โอเค เอาเลย ที่สำคัญถูกกว่าเดิม ถูกกว่าที่แบงค์ไปซื้อ PRP อีกแบงก์ก็โอเคได้เลย ซื้อ 1 ปีไปเลย ปีเดือนฉีดเดือนละครั้ง ซื้อไปเลย 1 ปี 12 ครั้ง แถมให้มาอีก 1 อันอีก แล้วก็ราคาประมาณแค่หมื่นกว่าบาทหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ยแบบโอเคอ่ะถ้าหมื่นกว่าบาทได้แบงค์โอเค ดีกว่าไปจ่าย4-5 หมื่นถูกต้องไหมแล้วดีกว่าได้ถึง 12 เข็มเนี่ยไม่ใช่แค่ 10 เข็มด้วยนะ 13 เข็มนะ13 เข็ม แล้วแบงค์แบบเฮ้ย ดีมาก แล้วเขาก็โอเค พร้อมไหมวันนี้ถ้าพร้อมวันนี้ก็ฉีดวันนี้ได้เลย แล้วก็แถมเลเซอร์ให้ฟรีอีกทุกครั้งที่มา ก็แปลว่าแบงค์จะได้อะไรบ้างแบงค์จะได้1เลเซอร์ใช่ไหมครับ เดือนละครั้ง ฉีด PRF 13 ครั้ง ก็คือปีกับอีก 1 เดือนถูกต้องไหมครับ แล้วก็แบงค์ได้ที่ซื้อยาใหม่ ก็คือเนี่ยเป็นยาที่แบงค์ซื้อมาจากทาง Kesa Clinic นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้มันก็เป็นอาหารเสริมแหละ แล้วก็ราคาเนี่ยก็ถูกกว่าพอสมควรนะครับ เอามากินเนี่ยก็โอเค แต่ว่ามันไม่ได้มีตัวเดียว มันมีตัวนี้ด้วย มันมีตัวยาก่อนนอนด้วยนะครับ มีตัวยาก่อนนอนด้วย ตัวนี้จะเป็นพวกไบโอติน zinc พวกนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นชื่อว่า finasteride รักษาอาการผมร่วงนะครับ นี่ตรงนี้ก็บอกอยู่ว่ารักษาอาการผมร่วง เพราะว่าแบงก์ก็ไปปรึกษาเหมือนกันว่าเอ้ยคุณหมอครับผมร่วงครับ แล้วช่วงนั้นเนี่ยที่ผมแบงค์ร่วงเนี่ยคือมันก็ร่วงทั้งหัว แต่ที่หายไปมากที่สุดก็คือกลางกระหม่อม คือเดี๋ยวแบงค์ insert รูปให้ดู แบงค์ไปถ่ายงานพี่คนนึงมาที่ยิมที่รามคำแหง แล้วมีพี่อีกคนนึงอ่ะยืนอยู่ข้างหลังแบงค์ถ่ายเหมือนกับเป็นเบื้องหลังว่าเราไปถ่ายงานมานะนู่นนี่นั่น แล้วแบงค์เห็นหัวตัวเองอ่ะมันขาวไปเลยอ่ะ คือปกติใครจะมาส่องกระบังกระหม่อมใช่ไหมมันมองไม่เห็นหรอก มันเวลาเรามองหน้าเราก็มองแค่โอเคอ่ะด้านบนเซ็ตผมเป็นยังไง แต่กลางกระหม่อมอ่ะมันอยู่ด้านหลังอ่ะเรามองไม่เห็น แล้วถ้าแบบไม่มีคนทักอ่ะ หรือเราแบบไม่ใช่วันดีคืนดีเอากระจกมาส่องแบบค่อนข้างลำบากเลยนะ แล้วหรือถ่ายรูปอ่ะ มันจะมองไม่เห็นเลย แล้วพอวันนั้นอ่ะ พอเขามาถ่ายแล้วบางเห็นเบื้องหลังมันก็เฮ้ย มันหายไป มันขาวเยอะมาก แล้วบางรู้สึกกังวลแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วอ่ะมันหัวจะล้านแล้วอ่ะมันไม่ไหวแล้วอ่ะก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่แบงค์โอเคตัดสินใจว่าแบงค์เลยมาซื้อ PRF ที่ Kesa Clinic นี่นะครับเอาความรู้สึกของที่นี่ก่อนละกันคุณหมอน่ารักมากเจอคุณหมอทุกครั้งอันนี้แบงค์ค่อนข้าง happy นะเพราะว่าอย่างที่คลินิกเก่าเนี่ยก็คือถามว่า2อาทิตย์ครั้งเจอคุณหมอทุกครั้งไหม ถ้าไปเลเซอร์เฉยๆไม่เจอ ถ้าไปเลเซอร์เฉยๆไม่เจอนะ ก็คือมาถึงปุ๊บมานั่งปุ๊บมาตามนัดก็เข้าเลเซอร์กับคุณพยาบาลได้เลย เสร็จปุ๊บกลับเดินออกไปได้เลย แค่นั้นนะครับ ไม่เจอคุณหมอไม่ได้ปรึกษา มีอะไรก็ไม่ได้ปรึกษา แต่ถ้าทำ PRP คุณหมอเขาก็จะโอเค ไปเลเซอร์ก่อน แล้วก็ วันนี้มี PRP นะ แล้วก็มาฉีดฉีดฉีดคุณหมอก็โอเคมีอะไร แล้วก็คุยไปตอนฉีดไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือเราเจ็บหัวแล้วไง แล้วเราก็แบบถ้าเราแบบ ไม่ได้มีเตรียมคำถามมาตั้งแต่ต้นน่ะ เราก็จะนึกไม่ออก คือเหมือนกับช่วงเวลาที่เราได้คุยกับคุณหมออ่ะมันค่อนข้างน้อย แล้วมันไม่ได้เป็นการคุยกับมองหน้ากันตรงๆด้วยนะ มันเป็นการที่เรานอนอยู่อ่ะ แล้วคุณหมอก็มาฉีดหัวเราอยู่อ่ะ ฉีดฉีดแล้วมันเจ็บไง เอาเข็มจิ้มหัวอยู่อ่ะ จิ้ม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 อย่างเงี้ย เราก็เจ็บ เราก็แบบโอเค ไม่มีอารมณ์อยากจะคุยแล้ว ก็อ่ะ ก็แต่ก็เวลามีคำถามแล้วก็ไปถามได้นะครับ ถ้าไม่มีเขาก็ฉีดเสร็จเขาก็ไป แต่ที่นี่ก็คือเจอคุณหมอก่อนไปเลเซอร์นะครับ แล้วก็มาฉีดนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องฉีด อันนี้แล้วแต่ชอบ มันก็จะมีเหมือนกับเป็น คุณหมอฉีดเองนะครับ แบบมันจะมีแบบเดิมก็คือคุณหมอฉีดเอง แต่ที่นี่เขาใช้เครื่องฉีด ก็คือเป็นเครื่องใส่เข็มฉีดยาลงไปที่พลาสมาของเรา ก็ฉีด มันก็จะสั่นตืด มันจะคือเครื่องมันจะสั่นอ่ะ มันจะช่วยสลายตัวยาชา เขาจะฉีดยาชาก่อน ก็ใช้เครื่องนี้แหละในการฉีด สั่นตืด สั่นหัว ตืด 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 แล้วก็ฉีดยาชา แล้วก็พอชาปุ๊บก็ฉีดยาลงยาอีกลงพลาสมาอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็จะ เท่าที่แบงค์สัมผัสฉีดแบบเครื่องเจ็บน้อยกว่า เท่าที่แบงค์สัมผัสนะ ไม่ใช่ไม่เจ็บนะ แต่เจ็บน้อยกว่า นิดนึง <laughs> ก็เจ็บเหมือนกัน แต่เจ็บน้อยกว่า แล้วก็เวลาฉีดของเครื่องเนี่ย เราเซ็ตผมไม่ได้ อย่างเช่นอ่ะตรงเนี้ยวันเนี้ยแบงค์ไม่ได้เซ็ตผม อันนี้แบงค์ก็แค่ไดร์เฉยๆนะครับแบงค์อาบน้ำเสร็จปุ๊บแบงค์ก็แค่ไดร์มันก็จะตั้งใช่ไหม แต่พอเราไปฉีด PRF ปุ๊บ มันกระเซาะกระเซิง มันแบบมันไม่เป็นทรงอ่ะ มันพังไปเลยอ่ะ แล้วเราเซ็ตไม่ได้นะ แบงค์ก็ถามคุณหมอครับ ผมเซ็ตผมได้ไหมเดี๋ยวผมต้องไปทำงานต่อ เออไม่ได้ คือห้ามยุ่งกับผมเลย ห้ามสระหลังจากฉีดแล้วห้ามสระผมคืนนั้น1คืน เราก็ต้องแบบทนแบบพวกเกล็ดคราบเลือดนิดนึงอ่ะเพราะฉีดมันก็ต้องมีเลือดใช่ไหม ก็ต้องเก็บทนคราบเลือด ทนความมันนิดนึงใน1คืน แล้วเราก็ วันถัดมาถึงจะสระผมได้นะครับ ต้องบอกว่าประมาณ 3 เดือน ฉีดประมาณ 3 เดือนเห็นผล ช่วงนั้นแบงก์ก็คือจะรับ 2 โดสนะ ก็คือแบงก์จะไป PRF ทุกเดือน แล้วก็ทุกๆ 2 อาทิตย์แบงก์เลเซอร์ PRF แล้วลองไปเลเซอร์ แล้วก็ไปฉีดวิตามินอีก คือแบงก์แบบไม่ไหวแล้ว ต้องการแบบ ผมข้างบนกระหม่อมขึ้นมาให้เร็วที่สุด มันก็เลยจัดไป 2 ที่ 2 อาทิตย์ไปที่นี่ อีก 1 เดือน อีก 2 อาทิตย์ไปที่นี่ แล้วก็สลับกันไป แล้วก็จะได้ตัวยา 2 ที่แบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะ แต่จริงๆแบงค์คิดว่าเนี่ยมันแน่นกำลังดี มันแน่นกำลังดีนะครับ แต่ถ้าแบบว่า เอาแบบสะดวกอ่ะก็เดือนละครั้งเนี่ยก็จะ work กว่าจริงๆนะจริงๆค่อนข้าง work กว่าเพราะว่ามัน PRF ไง PRF เดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบนั้น3เดือนเห็นผลผมขึ้นมารู้สึกได้ว่าโอเคอ่ะกลางกระหม่อมผมเริ่มเต็มผมเริ่มเยอะขึ้นไม่ร่วงอาการหลุดร่วงหายไปประมาณจริงๆไม่ถึงเดือนนะอาการหลุดร่วงก็เริ่มดีขึ้นแล้วแต่ว่าผมมันไม่ได้เพิ่มขึ้นฟูขึ้นเยอะขนาดนั้นพอฉีดไปได้3อาทิตย์3เดือนดีขึ้น เต็มขึ้นเขาไปสแกนผมทุกครั้งที่ไปเงี้ยก็เห็นเลยว่ามันหนาขึ้นจริงๆนะมีกระบวนการbefore after เงี้ยเฮ้ยมันดีขึ้นมันก็เลยโอเคเรามาถูกทางแล้วแล้วตอนนี้มันก็เลยยังอยู่ในช่วง PRF อยู่นะครับประมาณ6เดือน6เดือน7เดือนละประมาณนี้นะครับแล้วก็ซื้อยาเริ่มซื้อยามากินนะครับแล้วก็เริ่มใช้แชมพูดูแลบำรุงเส้นผมแต่ตอนแรกใช้แชมพูธรรมดาใช่ไหมตอนนี้ก็คือเป็นแชมพูบำรุงเส้นผมครีมนวดบำรุงเส้นผมเป็นพิเศษ ก็ตอนนี้ดูแลเป็นแบบนี้นะครับจริงๆต้องดูแลหลายๆอย่างทั้งออกกำลังกายทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จริงๆแล้วมันก็คือการดูแลตัวเองเบสิกเบื้องต้นนั่นแหละที่เราควรจะต้องทำแต่ว่าถ้าเราอยากจะให้สุขภาพผมแข็งแรงเนี่ยมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายหรือว่าการดูแลที่เป็นพิเศษนิดนึง ถ้าคุณไม่มีปัญหา ทานอะไรก็ได้ถูกต้องไหมแต่อย่างน้อยอ่ะพวกอาหารสุขภาพการออกกำลังกายการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มันก็เป็นอะไรที่เบสิกที่ต้องทำอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าถ้ายิ่งไปปลูกผมมา มันเป็นอะไรที่ยิ่งต้องดูแลเป็นพิเศษมากไปกว่านั้นอีก เพราะว่ามันจะส่งผมโดยตรงส่งผลโดยตรงขนาดเราไปทำมาปีนึงแล้วอะเรายังกังวลเลยว่าเฮ้ยผมเราจะร่วงหรือเปล่าแต่ตอนนี้ก็คือให้ดู ก็คือไม่ร่วงแข็งแรงแล้วก็หลายๆคนอ่ะก็คือทักว่าเฮ้ยแบงค์ หน้าเด็กลงเยอะมาก พอมาเปรียบเทียบดู ผิวอ่ะใกล้เคียงเดิม แต่ เพราะมีผมอ่ะด้านหน้ามันเลยดูเด็กลงเว้ย คนก็เลยแบบเฮ้ย มันเจ๋งนะมันดีนะแต่แน่นอนราคามันก็สูงนะถ้าเราเตรียมเงินน่ะ ไว้แค่ปลูกผมอ่ะแล้วเราไม่ได้เตรียมเงินไว้การดูแลด้านหลังอ่ะ มันก็อาจจะไม่เห็นผลเต็มที่เท่าที่เราควรมันไม่ได้ฟูมันไม่ได้หนาคือมันผมมันก็ขึ้นก็จริงแต่ ความบางกับความหนาของเส้นผมอ่ะ มันต่างกันแล้วเวลาทุกวันนี้เมื่อก่อนน่ะต้องบอกว่าชีวิตแบงค์ก่อนหน้านี้20กว่าปีอ่ะแบงค์เซ็ตผมทุกวันทุกวัน มันเลยทำให้แบบว่าเราลงแว็กเราลงสเปรย์ตลอดผมก็คือมีร่วงบ้างเวลาเราโดนแว็กอ่ะมันแน่นอนอยู่แล้วแต่หลังๆหลังจากที่แบงค์ทำผมอ่ะไปปลูกผมมาแบงค์แทบไม่ต้องเซ็ตผมเลย คือมันอยู่ทรงไปแล้วนี่คือแบงค์แบบแค่ไดร์อ่ะแล้วแบงค์ก็อยู่ทรงแบงค์ออกจากบ้านได้เลยอ่ะมันค่อนข้าง happy นะครับค่าใช้จ่ายเรื่องแว็กเรื่องสเปรย์อะไรอย่างเงี้ยก็น้อยอัตราผมร่วงก็น้อยการดูแลรักษาก็น้อยความมั่นใจมากขึ้นหน้าเด็กลงมากขึ้นมันก็เปลี่ยนชีวิตไปได้เลยมันเปลี่ยนชีวิตได้เลย review คร่าวๆจะเป็นแบบนี้นะครับต้องบอกว่าแบงค์ค่อนข้างประทับใจทั้ง2คลินิกที่แบงค์ไปนะครับคลินิกแรก คุณหมอเก่งมากนะครับมีประสบการณ์มีรางวัลมีหลายๆคนมีดาราหลายๆท่านไปทำก็คือมั่นใจคุณหมอในเขาไม่ได้มีคุณหมอคนเดียวแหละแล้วก็คุณหมอในเครือ ที่อยู่ในคลินิกเดียวกันเนี่ยก็เก่งมีความสามารถทุกท่านนะครับแล้วก็มีค่อนข้างมีมาตรฐานชอบนะครับคลินิกที่2แบงค์จะชอบเรื่องก็คือทุกอย่างก็คือดีแต่ว่าจะเป็นชอบพิเศษตรงที่ความยืดหยุ่นของเขาละกันเพราะว่ามีอยู่เดือนหนึ่งที่มันถึงเวลาที่แบงค์ต้องไปแหละทำ PRF และประมาณเดือนที่2เนี่ยแหละแบงค์ไปฉีด1ครั้งครั้งที่2แบงค์กำลังจะไปแล้ว เขาโทรมาบอกว่าเอ้ยไอสารไอหรือว่าไอตัว PRF ของแบงค์อ่ะมันยังไม่มาจากต่างประเทศมันยังมาไม่ถึงเขาแต่มันถึงวันที่แบงค์ต้องนัดแล้วเขาบอกเอางี้เปลี่ยนเป็น PRP ให้แล้วทำให้ฟรีด้วย เพื่อเป็นการเหมือนกับว่าเอ้ยลูกค้านัดแล้วลูกค้าไม่ได้ผิดอะไรของของเขามาไม่ตามกำหนดเขาฉีด PRP ให้แบงค์ฟรีกลายเป็นว่าแบงค์จะได้เป็น14เดือนกับที่นี่แบงค์ก็เลยแบบค่อนข้างว้าวนะ แบบเฮ้ยแค่ของมาไม่ถึงอะทำ PRP จริงๆ จะชดเชยเป็นอย่างอื่นหรือว่าจะเลื่อนนัดก็ได้ถูกต้องไหมแต่ฉีดให้ฟรีทำให้ฟรีเลเซอร์ด้วยวันนั้นก็คือทำฟรีไปเลย มันรู้สึก happy มากรู้สึกเฮ้ยเขายืดหยุ่นดีนะ มันรู้สึกว่า แล้วเวลาเหมือนกับว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบงค์จะไปทำ PRF แล้วค่าเลือดแบงค์ไม่ได้ก็คือแบงค์เจาะเลือดไปแล้วเตรียมทำแล้วเรียบร้อย แล้วบังเอิญวันก่อนหน้านั้นน่ะแบงค์ไปกินพวกของมันของทอดมาเยอะมันก็เลยเป็นเลือดข้นเลือดที่มีไขมันเยอะเกินไปฉีดไม่ได้ แต่แบงค์เลเซอร์ไปแล้ว แบงค์ไม่ต้องเสียตังค์เลยสักบาทเดียว อีก3วันหรือว่าอีกอาทิตย์ถัดมาที่แบงค์ไปอีกรอบนึงอ่ะ แบงค์ก็ได้เลเซอร์ใหม่ แบงค์ไม่ต้องเสียตังค์เลยสักบาทเดียวแบงค์รู้สึกว่าอู้ที่นี่ใจนะที่นี่ค่อนข้างแบบ เขาใจอ่ะเขา ลูกค้ามาลูกค้าทำไม่ได้ลูกค้าผิดด้วยนะที่ลูกค้าไม่เตรียมตัวมาก่อน แต่ให้เลเซอร์ฟรี รู้สึกโอเค ถ้าใจใจอย่างนี้ แล้วราคารับได้ขนาดนี้ แบงค์ชอบ แล้วคุณหมอเขาก็น่ารัก คุยดี แนะนำดีนะครับ ก็คร่าวๆเป็นประมาณนี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JustinB Channel นะครับ อาจจะโมเยอะไปหน่อย เดี๋ยวตัดๆเอานะ หรือถ้ายาวเกินไป ก็ให้รู้ว่าเราประทับใจจริงๆ เพราะว่าแบงค์สรุปเหตุการณ์ประมาณปีกว่าเนี่ยที่แบงค์ไปทำมาย่อเหลือแค่นี้นะครับแล้วซึ่งมันมีเหตุการณ์หลายอย่างหลายเหตุการณ์ไง ส่วนมากเป็นความรู้สึกแหละว่าคนไข้ที่เวลาไปเจอคลินิกนี้ คุณหมอประมาณนี้แนะนำประมาณนี้แล้วรู้สึกยังไง ก็อันนี้เป็น review ตรงๆเลยนะ ไม่ได้อวยใครเลยนะ ชอบบอกชอบ ไม่ชอบบอกไม่ชอบนะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้ให้ยังไงอย่าลืมกด Subscribe ไปด้วยนะครับ จะพยายามลงคลิปมาเรื่อยๆแล้วนะ ก็ช่วงนี้อาจจะงานยุ่งนิดนึง มาบ้างไม่มาบ้าง อย่าเพิ่งหนีหายกันไปนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ บ๊ายบาย